เชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในแวดวงการลงทุนน่าจะเคยได้ยินคำแนะนำของคุณ CK กันมาบ้างนะครับ แต่บางทีก็อาจจะงงๆกันอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาแนะนำให้คนอื่นทำกับสิ่งที่เขาทำเองเนี่ยมันดูจะไปคนละทิศคนละทางเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาของเขาให้เคลียร์กันไปเลยครับ นี่เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ประโยคเด็ดประโยคนี้ ที่พอพูดออกมาทีไรก็สร้างความฮือฮาทุกที และประโยคนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของความสับสนทั้งหมดที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะมาไล่ดูกัน 5 ประเด็นหลักๆ เลย ตั้งแต่คำแนะนำพื้นฐานสุดๆ ไปจนถึงแนวคิดส่วนตัวที่เข้มข้นมากๆ และสุดท้ายคือเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่part แรกกันก่อนเลย กับคำแนะนำที่เรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของคุณ CK เลยก็ว่าได้ ที่เขามักจะบอกกับคนทั่วไปนี่คือเส้นทางสำหรับมหาชนครับ ก่อนอื่นเลย S&P 500 เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ มันก็คือดัชนีที่รวมเอา 500 บริษัทที่เจ๋งที่สุด แข็งแกร่งที่สุดในอเมริกามาไว้ด้วยกัน คุณ CK ก็เลยมองว่าการลงทุนใน S&P 500 มันก็เหมือนกับการลงทุนในเศรษฐกิจของอเมริกาทั้งประเทศนั่นแหละครับ ซึ่งเอาจริงนะครับ แม้แต่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็ยังแนะนำวิธีนี้ให้นักลงทุนมือใหม่เลย ทีนี้คำถามคือทำไมถึงต้องเป็น S&P 500 ล่ะ เหตุผลก็คือ 1. มันง่าย 2. มันเป็นเครื่องมือที่ดีมากในการสู้กับเงินเฟ้อที่คอยกัดกินเงินของเราอยู่ทุกวัน และที่สำคัญเลยนะครับ เป้าหมายของการลงทุนใน S&P 500 เนี่ยคือการเอาตัวรอด คือการไม่ตกรถไฟ ไม่ใช่เครื่องมือที่ทำให้รวยแบบพลิกชีวิตนะครับ เอาละครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด เพราะตอนนี้เรากำลังจะเปิดไปดูอีกโลกหนึ่ง เป็นกลยุทธ์ส่วนตัวของคุณ CK ที่บอกเลยว่ามันแตกต่างจากที่เขาแนะนำคนอื่นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แล้วในเมื่อเขาแนะนำให้คนอื่นไปทางนั้น เส้นทางที่เขาเลือกเดินเองจริง ๆ ล่ะ มันเป็นยังไง เขาเอาเงินของตัวเองไปเดิมพันกับอะไรกันแน่ พอมาดูเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ชัดเลยครับว่ามันคนละเรื่องเลย เส้นทางที่แนะนำคนอื่นคือดัชนี S&P 500 เป้าหมายคือรอดจากเงินเฟ้อ แต่เส้นทางของตัวเองคือหุ้นรายตัวแบบเน้นๆ เป้าหมายคือต้องชนะตลาดเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าความเสี่ยงมันสูงกว่า และต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญในระดับที่ลึกมากๆเลยครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรที่ต่างออกไป คำถามต่อมาก็คือ แล้วต้องคิดยังไง ต้องทำยังไงถึงจะเดินบนเส้นทางนี้ได้ เราจะมาเจาะลึกถึงแนวคิดเบื้องหลังเส้นทางส่วนตัวของเขากันครับ คำพูดนี้อาจจะฟังดูตรงๆแรงๆนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญเลยของการเดิมพันแบบกระจุกตัวที่มีความเสี่ยงสูงแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องของความกล้าหรือเรื่องของโชคเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องของสติปัญญา และความรู้ที่ต้องเหนือกว่าคนอื่นจริง ๆ คุณ CK เขามีคำอธิบายเรื่องนี้ที่เห็นภาพมากๆเลยครับ เขาเปรียบเทียบกับนักฟุตบอล 3 ระดับ ระดับกู๊ดคือคนที่ซ้อมสม่ำเสมอ ระดับ great คือคนที่ทำมากกว่านั้น คือใช้ชีวิตอยู่กับมันเลย แต่ระดับ greatest เนี่ยคือระดับที่ไม่มีปุ่มปิดครับ ในขณะที่คนอื่นพัก คนกลุ่มนี้ยังคงทุ่มเทอยู่เสมอ ซึ่งการจะชนะในโลกการลงทุนได้ ก็ต้องมีแนวคิดแบบระดับ greatest เนี่ยแหละครับ พูดง่ายๆก็คือราคาของชัยชนะเนี่ยมันคือการยอมทำในสิ่งที่ยากมากๆ ในสิ่งที่คนอื่นมองแล้วถอดใจไม่พร้อมที่จะทำนั่นเองครับ แล้วการเดินบนเส้นทางนี้เนี่ยมันไม่ได้สวยหรูเสมอไปนะ ขนาดตัวคุณ CK เองก็เคยพลาดหนักๆมาแล้วเหมือนกัน อย่างการขาย NVIDIA ไปก่อนที่ AI จะบูมระเบิด หรือการที่ไม่เคยลงทุนใน Netflix เลย เพราะประเมินคู่แข่งต่ำเกินไป นี่แสดงให้เห็นเลยครับว่าขนาดมีความรู้ลึกซึ้งชัยชนะก็ไม่ได้มาง่ายๆ และความผิดพลาดแต่ละครั้งก็มีราคาสูงลิบลิ่วเลย เอาละครับ มาดูกันต่อว่าคุณ CK นำปรัชญาของเขาไปปรับใช้เพื่อมองหาโอกาสในอนาคตยังไง โดยเฉพาะกับคลื่นลูกใหญ่อย่าง AI และคริปโต หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ AI นี่มันฟองสบู่หรือเปล่าเหมือน .com สมัยก่อนเลย แต่คุณ CK เขามีเหตุผลที่แย้งเรื่องนี้แบบชัดๆเลยครับ เขาบอกว่ามันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะ ยุค .com เป็นบริษัทใหม่ๆ ที่มีแค่เว็บ แต่ AI ตอนนี้ขับเคลื่อนโดยบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีกำไรมหาศาลและมีกำแพงการเข้าสู่อุตสาหกรรมที่สูงลิบเลย และนอกจาก AI อีกคลื่นหนึ่งที่เขาเดิมพันหนักมากๆ ก็คือคริปโตครับ แต่เขาไม่ได้มองแค่ตัวเหรียญนะ เขามองไปที่โครงสร้างพื้นฐานอย่าง Layer 1 Blockchain ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับระบบปฏิบัติการอย่าง iOS หรือ Android ในโลกคริปโตนั่นแหละครับ การที่เขาลงทุนใน Solana ก็เพราะมองขาดว่านี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของโลกอนาคต มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะขยายมุมมองให้กว้างขึ้นไปอีก เพื่อจะเชื่อมโยงปรัชญาการลงทุนที่เข้มข้นของคุณ CK เข้ากับภารกิจที่มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของตัวเอง มันคือภารกิจในระดับประเทศเลยทีเดียว สำหรับคุณ CK แล้วเนี่ยเป้าหมายมันใหญ่กว่าแค่การทำเงินให้ตัวเองครับ เขามองว่าตลาดหุ้นไทยยังคงติดอยู่กับอุตสาหกรรมแบบเดิมๆ ภารกิจส่วนตัวของเขาก็คือการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าบริษัทแห่งนวัตกรรมนี่แหละ คือทางรอดและอนาคตของประเทศ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวแล้วปรัชญาทั้งหมดของ CK เนี่ยมันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆไว้ให้พวกเราได้กลับไปขบคิดกันว่า อะไรคือสิ่งที่ยากที่เราเต็มใจจะทำในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ทำเพราะบางทีคำตอบของคำถามนี้ อาจจะเป็นตัวกำหนดอนาคต และเส้นทางสู่ความสำเร็จของเราเองก็เป็นได้ครับ